เป็นไงครับเซียน
ไปนาครับ
อ๋อวันนี้ไม่ cast เกมแล้วเหรอครับเซียน
อ๋อ แค่ครับช่วงเย็นครับ
ช่วงเย็นอ๋อ ช่วงเย็นจะเป็นเซคิโร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเซียนหงอกจะไปนายไงครับ
มอไซค์ครับ
อ๋อใส่เครื่องใส่พร้อมอย่างเงี้ย คืออันนี้คือชุดลงนายไหมครับเซียน
ใช่ครับ
มันใส่ยากเลยไงครับ
แต่ยากครับ
แล้วเซียนจะกลับมากี่โมงครับจะกลับมา cast เกมทันไหมครับเนี่ย
ทันครับช่วงเย็นครับเย็นๆก็กลับมา
ทัน ช่วงเย็นนะฮะ แล้วตอนไหนถึงจะ live stream ครับถึงจะเล่นสด
อ๋อก็ดูผู้ติดตามก่อนครับ
<laughs> ถูกติดตาม
น้อยมากครับผู้ติดตาม
แต่ก็ยังทำไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเซียน
ใช่ครับ
นี่ครับเซียนหงอก ผู้ที่กำลังจะเป็นนัก YouTube นะครับ นี้ ใส่หมวกกันน็อกครับ ใบนี้ใบละกี่หมื่นครับเซียน
1,600ครับ
1,600มึงทำไมไม่ว่า160,000ล่ะ
มันไม่ถึงครับ
โอ้ยครับ เนี่ยครับรองเท้าผ้าใบไม่ใส่นะครับจะขับรถมอเตอร์ไซค์แต่ใส่อีชีพนะครับ นี่ครับ หล่อๆสไตล์คาเฟ่ของเซียนเขานะครับ โอเคครับเซียนยังไงกลับมา cast เกมเลยนะครับเย็นนี้
ครับผม ครับ